เปล่า <laughs> รถบด รถบดถนน มาแล้วมาแล้ว โอ้โหเปามาดูรถบดถนนครั้งแรกในชีวิตครับ เปา เปาครับ เปาเปา <laughs> เออ เรียกรถบด โน่นเห็นไหมถนนเรียบดีเลย โน่นโน่นรถบดอะมาแล้ว ชอบป่ะ ที่ทูวัน หยุดแล้วมาแล้วมาแล้วนู่นนู่นมาแล้ว เอา มาแล้วมาแล้ว นู่นนู่นนู่นมีควันออกด้วย เอาพาไปเถอะแม่ตามแล้ว